เฮ้ย อย่ากั้นใจเว้าเด้อหมงเอ้ยลาเอ้ยหนุ่มสุรินทร์เจ้านั่น ราคาใดกะห่ำเลยเพิ่นว่า ตายแล้ว คำแพง
ครับพี่น้องบั้งไฟที่อยู่ในฐาน ที่เพิ่นเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เป็นบั้งไฟค่ายท้าวบุญเพ็ง เบิกฟ้า ครับพี่น้อง หรือค่ายโชคประเสริฐครับพี่น้อง มีสองชื่อเนาะ เฮาก็เบิ่งด้วยกันครับผม มาเบิ่งบั้งไฟกับบ่าวเชียงคานเนาะ นี่ก็ เป็นบั้งที่สองครับที่ผมยืนไกลๆครับพี่น้อง บ่ได้อยู่ใกล้ฐานเนาะ ยืนไกลแฮงครับมื้อนี้ ก็ซูมโทรศัพท์เข้าไปครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง คนมักเบิ่งบั้งไฟเนาะ เป็นประเพณีโบราณโบราณของเฮาเนาะ ที่ไปเห็นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งบั้งไฟด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะ ว่าบั้งไฟ มื้อนี้สิขึ้นดีบ่ครับ ค่ายก็บอกไปแล้วเนาะ เบิ่งหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าขึ้นดีบ่ครับ ตอนนี้ก็ซูมไปก็ไกลเติบครับพี่น้อง แนมเห็นก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ ก็พอเบิ่งอยู่ครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็บ่อยากไปอยู่ใกล้ฐานเนาะ ว่า ควันขี้เกียจมันถืกครับพี่น้อง ก็เลยบ่อยากเข้าไป ติดเสื้อผ้า โอ้ จั่งว่า มื้อนี้ก็เลยอยู่ห่างแหน่จักหน่อยครับ อากาศก็ร้อนจนว่าครับพี่น้อง แต่ว่ากับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งหลายครับ ว่าเป็นประเพณีบุญบั้งไฟเฮาเนาะ ครับพี่น้อง มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับ กับบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ให้กำลังใจบ่าวเชียงคานนะครับผม เป็นน้องใหม่ครับ ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิป บุญบั้งไฟคือเก่าคือเดิม เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บั้งไฟแสนขึ้นดีบ่ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับผม
ทำคะแนนได้หลาย ท้าวบุญเพ็งเบิกฟ้า โชคประเสริฐ 3 2 1 ไป อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
โอ้
ที่นี่เลยไปได้นะครับ โอ้ยออกจากฐานจังหวะแรกโตนเกินแบบนี้เสียว
นะ แน่นอน
บินได้สูงมาก
โอ้ย มันสิแน่สินอนบ่
โอ้ยสุดครับ250
นั่น